ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ข้อมูลพื้นฐานบ้านโนนสำราญ หมู่ 5 ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีผู้อาศัยจำนวน 259 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดจำนวน 958 คน บ้านโนนสำราญเป็นหมู่บ้านที่ติดกับป่าสงวนแห่งชาติ ป่าหมากหญ้าทางฝั่งตะวันตกของหมู่บ้าน ที่ผู้นำชุมชนคณะกรรมการป่าชุมชนได้ดูแลรักษาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จำนวน 4,200 กว่าไร่ เป็นป่าต้นน้ำที่ชาวบ้านได้ใช้จากอ่างห้วยลีผี การดำเนินงานภายในหมู่บ้านโดยยึดหลักสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย 4 ด้านดังนี้ 1. ยึดหลักกฎหมาย ความมีเหตุผล และสันติวิธี เช่น การปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง การปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค ให้ความสำคัญต่อทุกคน เคารพความเท่าเทียม และพยายามที่จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกันด้วยการแบ่งปัน เอื้ออาทรต่อกัน และไม่ใช้ความรุนแรงเมื่อเกิดความขัดแย้งเป็นต้น ยึดหลักเสียงข้างมากที่ชอบธรรมและรับฟังเหตุผลของเสียงส่วนน้อย เช่น การตัดสินปัญหาต่างๆ เสียงข้างน้อยอาจเหมาะสมกับอีกสถานการณ์หนึ่ง ความรับผิดชอบและเสียสละเพื่อส่วนรวม เช่น การรู้จักให้ การอนุเคราะห์ผู้อื่น การรับจากผู้อื่น การเสียสละโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน การมีส่วนร่วมกิจกรรมทางการเมือง เช่น การใช้สิทธิเลือกตั้งในระดับต่างๆ การแสดงความคิดเห็นสนับสนุน คัดค้าน หรือเสนอแนะต่างๆ อย่างมีเหตุผลและมีใจเป็นธรรม 2. การขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในการบริหารจัดการปัญหาและความต้องการของราษฎรในหมู่บ้าน การพัฒนาวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น การสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจ เพิ่มพูนความรัก ความสามัคคี ระหว่างผู้ปกครองท้องที่และผู้นำท้องถิ่น 3. การจัดกิจกรรมเทิดทูนและธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ โดยไม่มุ่งเน้นกิจกรรมในลักษณะเป็นพิธีการที่ต้องมีคนจำนวนมากมารวมกัน การมีจิตสาธารณะ เช่น ทำความสะอาดสาธารณสถานภายในหมู่บ้าน การคัดแยกขยะ การปลูกป่า การซ่อมแซม หรือปรับปรุงโรงเรียน วัด หรือสาธารณะอื่นๆ 4. ด้านสนับสนุนการมีส่วนร่วม เช่น มีการรวมกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็งในหมู่บ้าน มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในหมู่บ้าน มีปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชาวบ้าน มีเครือข่ายการพัฒนาที่ร่วมมือช่วยเหลือแบ่งปันกัน มีความสามัคคีร่วมมือของคนในหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจ เช่น สนับสนุนครัวเรือนให้มีการออม มีการสร้างงานในหมู่บ้านเพื่อลดการอพยพแรงงาน ครัวเรือนมีการประกอบอาชีพโดยคำนึงถึงศักยภาพและทรัพยากรในหมู่บ้าน ผลสำเร็จของการส่งเสริมให้ราษฎรในหมู่บ้านมีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม ปลอดยาเสพติดและปลอดอบายมุข สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการหมู่บ้านเพื่อพึ่งพาตนเองได้ 5. ใช้หลักประชาธิปไตยเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้เกิดความเป็นธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน ผลงานดีเด่นของผู้นำชุมชนบ้านโนนสำราญ รางวัลกำนันยอดเยี่ยม รางวัลผู้หญิงเก่งสาขาสิ่งแวดล้อมระดับประเทศ รางวัลธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตระดับประเทศ รางวัลเข็มพระราชทาน โครงการธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตระดับประเทศ รางวัลหมู่บ้านโครงการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ดีเด่นระดับภาค รางวัลผู้นำจิตอาสาระดับภาค ขอบคุณค่ะ